มาครับ สวัสดีครับผมท่านพ่อแม่พี่น้อง ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมPixel Character นั่นเองนะครับว้าวตบมือ ว้าว ซึ่งผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งผมแอบเล่นไปได้แล้ว <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่ครับผมแอบเล่นมาแล้วจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปหานี่เพชร10แล้วก็อันนี้ฟาร์มมาแล้วร้านมาหลายร้านแล้ว เดี๋ยวผมจะพาดูรถ และนี่ก็คือแก๊ง รถลายนี้นะครับนี่ครับมี4คัน ตอนแรกมี5คันแต่ผมขายไป ไอ้แล้วจะมารีวิวรถน้องใหม่แบบน้องใหม่แบบว่าสดๆร้อนเลยนะ อันนี้แบบ R2 809 ใส่เครื่อง LS แล้วก็ล้อแม็ก เอียงกมฮู แล้วก็นอสก็เป็นนอสสีน้ำเงินทั่วไป แล้วก็เทอร์โบก็ไปหาซื้อเอาตามนี้แหละ โช้คก็โช้คธรรมดาทั่วไปเลยครับไอ้คันเนี้ย จะพามารีวิวนะครับ นี่ รถตู้ซิ่งอันนึงระดับ R ไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลย เพราะขี้เกียจซื้อ แล้วก็ล้อก็แบบธรรมดาเนี่ยไปหาซื้อมา อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ เทอร์โบก็ธรรมดา ส่วนโช้คอะไรเนี่ยก็ไปหาซื้อตามได้ แล้วก็ คันนี้ครับกระบะ ครับ ระดับดี ยังไม่ได้ติดเครื่องอะไรเลย ก็ ล้อสุ่มจากได้กล่องนั่นเลยครับ สุ่มจากกล่องนะครับ เทอร์โบก็ทั่วไปเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนท่อก็เป็นท่ออันนี้ครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นไอตัวแบบกากเลย อันนี้ก็ใช้แบบว่าลูกสูบอันนี้นะครับ จุดนี้ไม่มีตังก็เลยไม่ได้แบบว่าไปซื้อแพงเลยขนาดนั้น อันนี้ก็เป็น กล่อง เลยกล่อง ECU ก็เป็น กล่องธรรมดาครับกล่องธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นไอ้อันนี้ธรรมดาครับ อะไรก็ไม่รู้ผมไปดู คันสุดท้ายลูกรักของเรา R35 Nismo ระดับ X 1500 เครื่องก็เครื่องธรรมดา ล้อแม็กเป็นล้อแดงครับ นอสก็สองอัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าไปซื้อเอาครับ ตอนแรกคือผมมีแบบไอ้สีทองๆนะครับ แต่เพื่อนผมมันแอบขาย ผมก็เลยว่าเศร้า แล้วก็โชว์ก็เป็นโชว์แบบธรรมดาเหมือนเดิมครับ ว่าของที่สุ่มจากกล่องอะไรที่แบบเล่นแล้ว ผมมักจะได้แบบว่ายากยากนะครับ อันนี้ก็แบบว่าแบบธรรมดา ลูกสูบก็เป็นลูกสูบที่ว่า ลองลองครับลองลองอันนี้ก็สุ่มได้ครับ ดาวทอง อันนี้ก็สุ่มได้เหมือนกันครับ เราจะไปขับรถคันนี้ในสนาม ทัวร์นาเมนต์กันครับ มองไม่ถึงนี่ก็แล้วกัน วันนี้ผมจะไม่ได้ไปซื้อ ผมไม่ได้ซื้อรถมาแต่งเลยครับ แค่มาเล่นทุกคนดูเฉยๆนะครับ เด็ดเด็ดเป็ด โอ้ ออกตัวเร็วเกิน โอ้ ไม่นะ ไม่จริง ไม่นะ แต่งตู ไม่ อย่าเสียใจไปเด็ดขาด ผมเคยไปเจอแบบนี้มาเยอะแล้ว และผมก็ไม่เข็ด จะลองดูอีกครั้งว่ามันผิดพลาดอะไรไปเลย ดิสโมดีนะครับ ดิสโมคือมันจะมีขอบแดงๆข้างล่างแล้วก็ระบบ2ล้อครับ เรียบ HP 2968 ส่วน ITQ ไม่รู้ค่าอะไร 1,138 ส่วนไอความเร็วก็ 12,200 น่าจะอะไรเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหอะ นี่ครับ นี่คือรถของผม แล้วคราวนี้เราก็จะไปแข่งแบบว่า พูดง่ายคือผมไม่เข็ด ผมจะไปแข่งอีกรอบ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแค่ไม่กี่นาที แค่ 5-6 วิ แค่ 5-6 นาทีแค่นี้ครับ ได้เวลาแข่ง ออกตัวดีมากตอนนี้ ดีมากเครื่อง 6.4 6.4 6.45 1 วิ New High Score เนี่ยบักหนวด มาแข่งดูคราวนี้ แต่งธรรมดาธรรมดา เหมือนเดิม ออกตัวดีนะ ไอ้จังหวะติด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 คือมันสำคัญมากนะอีกจังหวะที่เราจะออกตัวคือเราต้องดูดีๆว่า เราจะออกตัวดีนะถ้าเกิดมันถึงว่าสีเขียวไปปลายปุ๊บถ้าเกิดอยู่สีเหลืองก็คือแบบว่าเราออกไปตัวเราออกไปอ่ะแล้วคือเราแพ้เลยเว้ยแบบนั้นอะ แล้วอันนี้เป็นคลิปสำหรับพาเล่นพาทัวร์พูดง่ายๆเนี่ยพาทัวร์ แล้วก็เล่นให้ทุกคนดูด้วย รอบสุดท้าย แม่งเอ้ยออกสับเกียร์เร็วเกิน ไม่ ไม่นะไม่ไม่จริงไม่ ไม่นะตังตู้ เฮ้ยไปหาซื้อของแต่งให้รถเราดีกว่า งั้นนั่น คือดีมาเลย อ่ะเอาไปนิสโมหวังว่าเองจะสูบน้ำมันดีกว่านี้นะ อ่ะเอาไป ว้าว อันนี้ก็เราจะเสกของอันนี้ก็แล้วกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จะจบคลิปโดยการเราจะไปแข่ง แข่งแดกธรรมดานะครับ ที่เราจะถ่าย1/4ไมล์ ท้ายคลิปผมขอแถมครับ แถมพูดง่ายแถม มารอบสุดท้าย เย้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถ่ายแค่นี้แหละครับผม ก็ ก่อนจบคลิปผมขอฝากไว้ว่า ผมขอฝากนะครับว่า ผมขอคนละ1ไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแค่นั้นนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย